เริ่มตาแรกครั้งแรกกับชวินเลยนะครับ กับคลิปยกยอคลิปนี้นะครับ โอ้ ซะมีกะขี้โค จะลุกมาเสา ชวินอยู่หมายร่องน้ำคีนะครับ ฝนตกบ้านชวินเนาะตะคืน หนองบ่นักนะครับ หนองน้ำใสเนาะ บ่ใจ้หนองน้ำแดงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 10 โมงนะครับ ชวินทำธุระตังบ้านเสร็จแล้วก็ออกมานะครับ วันนี้วันว่างเนาะ ชวินใจ๊ 8 ศอก 3 เซนนะครับ ลุ้นกับชวินไปยาวๆ เลยนะครับเนาะ สำหรับ FC ยกยอ ถามหากันขนาดนะครับ ว่าเมื่อใดชวินจะยกยอเนาะ มีแต่ขี้โค ไม่คว้าไม่เควกันแล้ว เปลี่ยนมุมเนาะ มันนี่มาเก่งแย่งเก่งแย่งเลย คว้าเคว คว้าก็เควก็ สักคว้าสักเคว มาแล้ว ปุ้งแล้ว ปลาหยัง ปลาขาวโหลง ท่านผู้ชม หมาน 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 ท่านผู้ชม ปลาหมานตัวแรกของชวินนะครับ หันก่อ ตัวอย่างใหญ่เลย ปลาขาวครับ ปลาขาวปีกแดงนะครับ ดู ใหญ่ขนาด หมาน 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 ลงไปในกระชัง ปลาหมานตัวแรกครับ มาแหมอยู่ก่อ ขล่ม ขล่มสักกำ ติดนอกครับ ท่านผู้ชม เออ เฮ้ย มันติดแต๊เนาะ โคบใส่มันนะครับ หลุดไปเห มันติดแต๊นะครับ ติดเงี่ยงมัน ติดขีบมัน ติดเหงือกมันบ่แต๊นะครับ หนึ่งโตครับ ติดนอก โอ้ เดี๋ยวจะไปตก จะไปตก เดี๋ยวกันเนอะ เดี๋ยวกันเนอะ มันจะไปตก อ๋อ ตกเลย นั่น นี่ครับ ตะเพียนทรายนะครับ ขีบเหลืองเลย ปลาหลังขอ หนึ่งโตครับ เออ สวิงใหม่ สวิงใหม่ กำลังทำความคุ้นเคยครับ สวิงใหม่ ปลาสายนวล ปลาสะไต ปลาหลาบครับ หนึ่งโต ปลาขาวครับท่านผู้ชม เออ สวิงนี่เนาะ ยังบ่คุ้นนะครับ สวิงนี่ นี่นะครับ ปลาขาวปีกแดง โชว์กล้องให้หน่อย เอา ตกไปเนาะ ติดครับ ติด มา หนึ่งโตครับ หมาน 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 ตักมา หนึ่งโต หนึ่งโต ปลาสร้อยครับ ติดแถมแล้ว ติดแถมแล้ว สองโตท่านผู้ชม โอ้ สวิงครับ สวิง มันบ่กะโหลกเนาะ มันเป๋นสวิงน้อย สำหรับปลาขาวน้อย ปลาซิว นี่นะครับ เอาโชว์กล้องตกไปเนาะ <laughs> ยื้อก๋อมเตอ โอ้ ท่านผู้ชม ยื้อก๋อมเตอ เอา สองโตครับ หมานๆ มาอยู่ครับ ปลาขาว สีเข้มเลยครับตัวนี้ นี่นะครับ ขาปีกแดง สีเข้มเลย หมานๆ ครับ เข้ากำโตก็ยังดี โอ้ ติดดอก หลุดออกไปเหียแล้ว สงสัยถ้าจะโขบใส่มันนะ มันบ่เข้าเหงือกมันนะครับ ถ้าเข้าเหงือกนี่ได้อยู่ เพราะว่าต๋า 3 เซนนะครับ ติดนอกครับ ติดนอก โอ้ ใจเย็นๆ อันนี้นี่เข้าคีบได้อยู่ ได้อยู่ ใจเย็นๆ เน้อ ออกมา เข้ามา ตัดลูกน้องก่อน เพื่อความชัวร์ครับ นี่ท่านผู้ชม มันติดอี้ออกยากหน่อยเนาะ มันจะใช้เวลาจะนานหน่อย อย่าไปรำคาญกันนะท่านผู้ชม มี FC ท่านหนึ่ง เปิ้นว่า ยับป๋าก๋อมจาง อี้สลิดมาทำคลิปอยู่นะครับ ชวินอดใค่โฮมได้เนาะ เนี่ย ย้อนเนี่ยครับ เพราะว่าป๋ามันติดเนาะ มันเอาออกยากนะครับ มันติดคีบ มันติดอันเหงือกมันเนาะ ต้องแกะนะครับ ใช้เวลาเมินเนาะ เปิ้นอาจจะอึดอัดนะครับ มันตันใจ๋เปิ้นนี่เนาะ อันนี้ก็บ่ว่ากั๋นนะครับ ติดครับ ติด อยู่มุมปู้นเลยครับ เนี่ยเนาะ เวลามันติดเนาะ กว่าจะสาวเข้ามาหาโตได้ กว่าจะปลดปลาได้ นี่นะครับ ส่ำเป๋นปลาตะเพียนทรายเนาะ ปลาหลังขอนะครับ ติดขีบหลังมาเนาะ เอาออกยากนะครับ ออกเมิน ตั้งใจ๋เปิ้น เปิ้นก็เลยแซม <laughs> ก็ยังขอบคุณเปิ้นอยู่นะครับ เพราะเปิ้นเข้ามาผ่อคลิปชวินเนาะ โอ้ โดด ดู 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 สองโต ท่านผู้ชม ห้ามออก ห้ามออก ก้อยๆ ใจเย็นๆ ชวินยอง นี่ ฮัลโหล นี่ ฮัลโหล หมาน หมาน หมานครับ ปลาสร้อย นี่ โดดอี้พ่องกาจะได้ตื่นเต้น เอฟซียกยอจะได้บ่หายไป เอฟซียกยอหายไปนักขนาดนะครับ ชวินมีเอฟซีหลายหลายสายเนาะ สายยกยอ สายกวางชน สายทำกับข้าว สายท่องเที่ยว สายกินแซ่บ มีหมดนะครับ ชวินก็เลยทำคลิปหลากหลายเนาะ หลากหลายแนวครับ การหาอยู่หากินเนาะ ติดครับ ติด ติดแถมแล้ว ติดแถมแล้ว ออกจ้าแถมแล้ว นี่นะครับ ลงไป ติดกันแล้วครับทุกคน สองโตครับคุณผู้ชม ปลาขาว ขาวปีกแดง เย็นๆ สวิงใหม่ สวิง FC ซื้อมาหื้อนะครับ อันนี้จะหลอด อันนี้จะหลอด ใจเย็นๆ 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 เหมือนน้ำลกไก่ เออ เนี่ยนี่ ติ๊ดต๊อดติ๊ดแดด ชักช้าเนาะ ผมตั้งใจ อ่ะ ลงไป นี่มันตรงแล้วนะครับ โดดครับ โดดติดสองโต นี่เอาปลาออกกันนะครับท่านผู้ชม จ้าหน่อยเนอะ นี่นะครับ เนี่ยมันจ่าครับ เอี้ยมันติด คือมันโต สายมาได้ก่อ สายมาได้ก่อ ได้อยู่ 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 นี่นะครับ ต๋าสามเส้น เวลาปลาเข้านี่มันจะติดเหงือกมันนะครับ มันปุงเนาะ มันปุงจ้นนะครับ แล้วมันก็จะออกยาก เริ่มที่จะบ่เข้าแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณ เวลาก็ประมาณสักเกือบบ่าย 2 นะครับ ชวินยกมาประมาณสัก 3 ชั่วโมงเนาะ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็ได้อยู่พอประมาณนะครับ หาอยู่หากินเนาะ พอได้ทอด พอได้ทอด พอได้จี่ พอได้ปิ้งนะครับ กำเดียวชวินก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับเนาะ มันจะบ่เข้าแล้วนะครับ เป็น 20 รอบอะ ชวินยกบ่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวสรุปผลงานของชวินคลิปนี้เลยนะครับ หาอยู่หากินนะครับเนาะท่านผู้ชม กับคลิปยกยอหมายใกล้บ้านนะครับ ท่านผู้ชมครับ ชวินลืมกดอันชัตเตอร์ ตอนที่บันทึกวิดีโอตอนที่สรุปผลงานถ่ายคลิปตี้หมายนะครับ ชวินมาดูตี้บ้านแล้ว บ่มีเลยนะครับ ชวินก็เป๋นตี้ใค่โหตั๋วเก่าเนาะ นี่นะครับ สรุปผลงานของชวินเนาะ ก็เลยบันทึกเสียงเอานะครับ ได้ถ่ายรูปไว้รูปเดียว ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ แต่ปลาสักประมาณสัก 6-7 ขีดเนาะ พอได้ทอด พอได้จี่นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ชวินสุมาตวยเนาะ ตอนที่สรุปตี้หมาย ได้ยินเสียงปลาควักเควะควักเควะจัดดี มีภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมสัก ชวินโอไทโฮตั๋วเก่าขนาด ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อ ขอบคุณนะครับ